เดี๋ยวมเมืลอีนี้เราก็จะมีการบวชนาคบวชพระสี่รูปในวันอาทิตย์ที่สิเพราะฉะนั้นหน้าที่จะบวชในวันที่สิบสเนี่ยต้องเตรียมพร้อมท่องขาน,นาคอะไรต่ออะไรให้มันได้ชัดเจนให้มันได้ถูกต้องพระพี่เลี้ยงที่ดูแลก็ต้องสนใจใส่ใจควบคุมฝึกซ้อม ให้มันดีให้มันแน่นถ้าอยู่นอกสนามเนี่ยมันยังไม่แน่นขึ้นบนสนามเนี่ยมันเกิดเป็นความประมาเปิดเป็นความประมาเป็นเกิดความเก้อเขินมันก็เลยยิ่งผิดพลาดไปใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าอยู่นอกสนามเราได้อย่างคล่องแคล่วได้อย่างชัดเจนคําว่าคล่องแคล่วหมายความว,ว่า เราพูดเราสุเราพูดคนเดียวเราก็พูดได้ไม่จะต้องมีไม่ใช่ต้องมีอาศัยหมู่ไปด้วยแมน้นเราคนเดียวเราก็ได้แบบนั้นแต่เออ,อันนี้เรียกว่าคล่องแคล่วแต่ถ้าเราคนเดียวไม่ได้ละ่ะต้องอาศัยไปกับหมู่เพื่อนอันนี้เรียกว่ายังยังไม่ได้ถึงแม้นได้ก็ได้ยังไม่คล่องแคล่วการได้ให้คล่องแคล่วเลยจะทําให้ตัวเองไม่ประมาไม่เก้อเขิน ในเวลาออกงานจริงๆนั่นน่ะตัเองต้องต้องสวดได้ต้องท่องได้เพียงผู้ผู้เดียวอยู่คนเดียวเราก็ท่องได้เราก็สวดได้ได้อย่างชัดเจนได้อย่างถูกต้องด้วยอันนี้เมื่อถึงคาวเวลาเวลาเราใช้จริงเราก็ไม่เก้อเขินเราก็ไม่ประมาความเก้อเขินหรือความประมานี่จะทำให้เราผิดไปใหญ่ ยิ่งยิ่งเละเทอะไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาบวชแล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะทำให้มันถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นในพระวินัยของพระท่านก็กล่าวไว้ว่าบุคคลที่จะมาบวชอุปสมบทในได้ในพุทธศาสนานี้ต้องกล่าวคำขออุปสมบทได้ด้วยตัวเอง อันนี้สาคัญอย่างยิ่งเป็นเป็นพระวินยัยไม่ใช่กล่าวไม่ได้เลยมาบอก,กทีละคาทีละคาจนจบแม้นเอาผ้าเหลืองมาหม่มคุมก็ไม่เป็นพระถ้าไปน,นั้นก็เหมือนเอาผ้าเหลืองไปหม่มหัวหลักหัวตอเนี่ยแหละไม่เป็นพระจะเป็นพระได้ต้องกล่าวคําขออุปสมบทได้ด้วยตัวเองนี่เป็นเบื้องต้นเลยจากนั้นหลักทาหลักวินยัยโดยเฉพาะในเบื้องต้นพระวินยัยหลักพระวินยัย อย่างนี้น้อยกับพระวินัยที่มาในาพระปฏิโมกสองยี่สิบเจ็ดข้อเราต้องจดจำเเราจะต้องเราจะต้องรู้ต้องเข้าใจในสอง้ยยี่สิบเจ็ดข้อนั้นมันฟังหมายอย่างไรมันเป็นอย่างไรผิดอย่างไรไม่ผิดดีก็เพื่อป้องกันตัวของเราเองเมื่อเราบวช้นมาแล้วไม่จะไม่ผิดพระวินัย เพราะการผิดพระวินัยหลักสําคัญก็ผิดด้วยความไม่รู้ในั่นเองถ้าเรารู้แล้วเราก็ป้องกันตัวเราเองได้หรือเรารับยังตัวเองเราเราได้เพราะว่าในหลักพระวินัยของพระเรานั้นเมื่อเมื่อคราวที่เราเป็นเป็นครือข่าคารวาสเราทำเหรอเราไม่ผิดเราทําอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ผิดบ้านผิดเมืองเขาไม่ผิดตัวบทกฎหมายเขา แต่เมื่อเรามาบวชเป็นพระแล้วเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้มันผิดพระวินัยแม้ไม,ไม,ไม่ไม่ผิดไม่ไปผิดบ้านผิดเมืองก็ตามแต่มันผิดหลักพระวินัยในพระศาสนานี้เราก็ต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจเพื่อเราจะไม่ทำผิดเพราะการทำผิดอยู่อยู่เรื่อยเรื่อนั้นมันจะทำให้จิตเราเศร้าหมอง พอจิตมันเศร้าหมองแล้วมันก็เกิดเป็นความวิตกเกิดเป็นความกังวลเราจะมาภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบมันก็เป็นไปได้โดยยากหรือมือหรือไม่เป็นไปเพราะมันมีแต่ความวิตกความกังวลความเศร้าหมองคอยมาก่อกวนคอยมาครอบงำจิตใจของเราอยู่ตลอดแล้วเราจะปฏิบัติได้อย่างไรเมื่อเราปฏิบัติไปไม่ได้ชีวิตความเป็นนักบวชของเราก็เป็นโมฆะ อยู่ก็อยู่เป่าๆหาแก่นสารสาระประโยชน์อะไรไม่ได้การบวชขึ้นมาของเราเราก็มีเจตนาตั้งใจว่าเราจะบวชเข้ามาเพื่อศึกษาหลักธรรมหลักวินยัยแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเมื่อเราศึกษาจริงเราปฏิบัติจริงาศาสนานี้ไม่มีคำว่าโมฆะปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรแต่เป็นไปไม่ได้หรอกถึงแม้นปฏิบัตินี้เรายังไม่สามารถปฏิบัติไปถึงขั้น สูงสุดคือความพ,พ้นทุกข์หรือเข้าสู่มรรคผลนิพพานก็ตามแต่อย่างนี้น้อยถ้าจิตใจดวงใดมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วเราจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถบังคับงำจิตใจดวงที่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ไม่อยู่ได้ทำจิตที่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วมันอยู่เป็นอิสระมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใส แม้ภายนอกรอ,อบตัวของเราจะมีโลกธรรมคือได้ลาบเสื่อมลาบได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญได้นินทาได้สุขได้ทุกขสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นธรรมดาของโลกเป็นกฎธรรมดาของโลกมีอยูท่ทุกคนทุกแห่งมีอยู่ด้วยการทุกชีวิตนั่นแหละไม่มีใครหลีกเลี่ยงไม่มีใครหลบหลีกโลกธรรมได้เพราะเป็นเป็นธรรมดาของโลกต้องมีอยู่อย่างนั้นแต่จิตที่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้ว โลกธรรมนี้ไม่สามารถเข้ามาคารอบงำจิตใจดวงนี้ได้จิตใจดวงนี้ก็จะมีความเบิกบ,บานในท่ามกลางของโลกธรรมทั้งหลายนั่นแหละเพราะฉะนั้นการที่เราได้บวชขึ้นมาก็เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่เราจะเข้ามาศึกษาเข้ามาปรับพฤติปฏิบัติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคฤหัสั์ครวาสก็ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติไม่ได้ศึกษาไม่ได้ก็ล้วนแต่ปฏิบัติได้ทั้งนั้นแหละแต่ด้วยชีวิตของครือสั์ครวาสยังมีพาระ ต้องรับผิดชอบต้องดูแลนับตั้งแต่ดูแลป่าท้องท้ายขาร่างกายของเราต้องทํามาหากินหาอยู่หากินประกอบกิจการงานอาชีพอะไรต่างๆจากนั้นก็ต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวของตนเองหรือเกี่ยวข้องกับสังคมสิ่งเหล่านี้แหะเป็นความผูุ้งพลังแต่แม้จะมีความผูุ้งพลังขนาดไหนก็ตามถ้าเรามีความภาคความเพียรพยายามที่จะประพฤติปฏิบัติบืนไปบืนไปเราก็สามารถประพฤติปฏิบัติได้ โดยเฉพาะช่วงเข้าเป็นสานี้ก็ใกล้เข้าเป็นสามาเต็มทีแล้วแม้แ่คือหัดคารวะาแม้แเราจะมีภาระหน้าที่การงานมาอย่างไรมากมายอย่างไรก็ตามเราก็ควรระลึกหรือควรตื่นตัวเราเองว่าแม้ภาระต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นเพียงเครื่องหล่อเลี้ยงปากทองธาตุขันร่างกายเราเรายัางทุ่มเทให้เขาได้ทั้งๆที่เขาเป็นไปเพื่อความเสื่อม เราก็ยังสามารถสละเวลเวลาหรือทุ่มเทแรงกายแรงใจของเราไปเพื่อสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าแต่เรามาสละเวลาหรือทุ่มเทแรงกายแรงใจของเราเพื่อจิตใจดวงไม่แตกดับนี้บ้างเราจะทุ่มเทให้ไม่ได้เฉยหรือนี่เราก็น่าจะถามตัวเราเองเตือนตัวเราเองโดยเฉพาะในช่วงเข้าเป็นสาเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งเพราะว่าในวัด ก็ล้วนแต่อยู่ด้วยความความหนานแน่นอบอุ่นพิสุสามเองก็มารวมกันอยู่ครูบาอาจารย์รวมกันอยู่อุบาสกบาสิกามารวมกันอยู่เมื่ออยู่กันอย่างอบอุ่นหนา,นานแน่นก็เป็นโอกาสที่จะศึกษาตั้งหน้าตั้งตาในการทาความภาคความเพียรด้วยกันมันก็มีความอบอุ่นไปด้วยกันเหมือนกับเราก่อกองไฟเนี่ยถ้าเราใช้ฟืนอะไดุนมารวมกันนะเฟื่องไฟมันติดง่ายมันติดดี ถ้ามันติดแล้วเราจะดึงฟืนออกไปสัดดูดหนึน่งมันก็ติดเพราะมันติดแล้วแต่ถ้าเราก่อไฟฟืนดูดเดียวเนี่ยมันติดยากมันหรือมันไม่ติดการปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นก็เช่นกันถ้าเรามีหมู่มีคณะเรียกว่ากัลยาณมิตรอยู่ร่วมกันร่วมกันปฏิบัติธรรมร่วมกันปรึกษาหารือแนะนําบอกกล่าวหนุนส่งกันการปฏิบัติธรรมของเราเราก็ปฏิบัติไปได้อย่างสะดวกหรือมีกําลังจิตกาลังใจที่จะไปพฤติปฏิบัติยิ่งขึ้นไป เพราะถ้าเรามีหมู่เพ so ื from, <t> ่อนกัลยาณมิตรที่ก็ตั้งหน้าตั้งตามีความในการประพฤติปฏิบัติด้วยความภาคความเพียรเราจะปล่อยให้กิเลสมาครอบงำครอบงำเราทําให้เรามีความหล่อแหลมโลเลเหลวไหลขี้เกียจขี้ค้านเราก็มีความตะขิดตะขวงเราก็ยังอายหมู่อายเพื่อนก็ทําให้เราฝืนความขี้เกียจขี้ค้านฝืนความมักง่ายความหล่อแหลมโลเลทั้งหลายเหล่านั้น ไปตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติด้วยความภาคความเพียรตามหมู่เพื่อนได้อันนี้แหละมันหนุนส่งไปหนุนส่งไปเพราะฉะนั้นนี่ก็ใกล้เข้าเป็นสามาเต็มทีแล้วพวกพวกเราทั้งหลายอันเป็นชาวพุทธด้วยกันทั้งนั้นแหละเราก็ควรจะระลึกถามตัวเราเองว่าเราจะสามารถสละเวล,เวลามามากน้อยขนาดไหนหรือเราจะตั้งหน้าตั้งตาตั้งกฎตั้งเกณฑ์ให้ตัวเราเอง ว่าตลอดพรรษาเราไปจะปฏิบัติอยู่ในรอบเขตของของข้อปฏิบัติในพระศาสนานี้คืออยู่ในขอบเขตข,ของการให้ทานของการรักษาศีลของการเจริญเมตตาภาวนาให้ไป็มากที่สุดสุดกําลังของเราที่เราจะทําได้เราแล้แลเมื่อเราตั้งจิตเจตนาอย่างนั้นแล้วเราก็มุ่งหน้าในการรักษาหรือในการทําเจตนาของเราให้สําเร็จรุ้่วงไป ด้วยความสมบูรณ์เพื่อเราสามารถทำตามเจตนาของเราเองได้แล้วอย่างนี้น้อยเราก็มีความภูมิใจในตัวของเราเองว่าเมื่อเราตั้งจิตเจตนาอย่างไรขึ้นมาเราก็สามารถทําได้ตามจิตเจตนาของเราเองและการทําของเรานั้นมันก็เป็นผลให้ได้รับความสุขความเจริญในธรรมด้วยการทุกท่านทุกคนนะั่นแหละเพราะฉะนั้นพวกเราเราก็ควรจะลึกแล้วก็เตือนตัวเราเองวางกฎวางเกณฑ์ ให้แก่ชีวิตของเราเพื่อความสุขความเจริญในชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะร <c oughs> ับพรรับพรจทุกบ